สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทางสวนป่าเชิงดอยพาทุกท่านมาดูการต่อ แผงโซล่าเซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับผมเริ่มทำตั้งแต่วันที่ 13 ครับ 13 14 แล้วหยุด 15 วันหนึ่งไป รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ วันนี้วันที่ 16 ก็ มา ทำอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แดดไม่มีครับเพิ่งยกแผงมาช่วงบ่ายนะครับผม แผงเป็นแผงมือสองครับ 295 วัตต์นะครับ สั่งจากทางเฟซนะครับ ผมใช้ปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มแช่ 300 วัตต์ครับ ความสูงอยู่ที่ 8 เมตรครับ ส่งสูง 8 เมตร อันนี้ก็ไม่ถึงนะครับ ส่วนระยะทางนี้ก็ ค่อนข้าง ถือว่าไกลอยู่ ผมรื้อ ระบบท่อเก่านะครับ ท่อที่ใช้สปริงเกอร์ เมื่อก่อนใช้ เครื่องสูบน้ำเบนซินนะครับ ตอนนี้เจ๊งแล้วครับ อยู่ทางนู้นครับ หัวบ่อฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นระบบ สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ผมเดินท่อทั้งหมดก็ ใช้เวลา 3 วันแล้วนะครับผม กับท่อที่เดินไว้ครับ เดินขึ้นไป ครับไปข้างบนนะครับผม เดินลัดเลาะไปครับ นี่เป็นการนำท่อเก่ามาโมดิฟายครับนี่ครับ ขึ้นไปข้างบน ความสูงน่าจะประมาณ 6 7 8 เมตรได้อยู่ครับ มาดูแผงนะครับ นี่ยังปลายท่อยังไม่ได้ต่อนะครับผม อันนี้วางเสร็จแล้วครับ นี่ด้านใต้ครับ สายผมใช้สวิตช์นะครับ สวิตช์ควบคุม เดี๋ยว สวิตช์รุ่นเก่าครับ ปิดเปิดนะครับ แบบธรรมดานะครับผม ต่อตรงครับ ต่อตรง จากแผง ลง ปั๊มเลยนะครับ ต่อตรง ส่วนหัวต่อ MC4 นี่ก็สั่งมาจาก Lazada ครับ 60 กว่าบาท สั่งไปหลายวันวันนี้มาส่งพอดีนะครับ ประจวบเหมาะครับผม พอดีเลย เพราะว่า พรุ่งนี้ผมก็อยู่ ในสวนอีก1วันนะครับ ตอนเย็นก็ คงกลับเข้าสู่โบสถ์ มายาเหมือนเดิมครับผม หาตังก่อนครับ นี่ต่อเรียบร้อยแล้วครับ แค่ปิดเปิดสวิตช์นี้ครับ ปั๊มก็ทำงานครับผม ตอนนี้แสงไม่มีนะครับ แสงน้อยครับ ท้องฟ้าครึ้มครับผม เนี่ย บรรยากาศนี่บ่อน้ำครับ ปั๊มอยู่ข้างล่างนะครับผมนะครับ ผมทำทุ่นนะครับ ตัดไม้ไผ่มาทำเป็นทุ่นลอยนะครับ ก็ปั๊มก็จะจุ่มลงไป ในน้ำเลยครับ แบบนี้ครับ สายไฟที่ให้มาก็ยาวประมาณ 5 เมตรได้นะครับ สายไฟของปั๊มครับผม ครับนี่บรรยากาศของบ่อน้ำครับ เนื้อที่ประมาณ1ไร่ครับ ปลาค่อนข้างเยอะครับ ผมสั่งแหฝรั่งมาทอด ก็ยังไม่ได้นะครับผม ปลามันรู้ครับ 2-3 รอบนะได้อยู่ พอทอดไปทอดมาก็ ปลารู้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะเหลือต่อจาก ปลายท่อไปหาปั๊มนะครับ อันนี้เหลือช่วงนี้ครับ พอดียังหา ท่อหาสายยางมาต่อไม่ได้ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ แผงโซลาร์เซลล์ก็วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ รับแสง ครับผม คลิปนี้ สวนป่าเชียงลอยก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับทุกท่าน สวัสดีครับ